คุณผู้ฟังครับ เคยไหมที่คุณรู้สึกว่าเป็นผู้ให้เต็มที่แล้ว พยายามเป็นคนดีให้คนเห็นตลอด แต่กลับถูกเอาเปรียบ คุณพยายามช่วยเหลือ ใจดี ใจเต็ม แต่กลับเหมือนเป็นเรื่องปกติที่คนอื่นใช้คุณ วันนี้เราจะคุยกันเรื่อง การเอาคืนแบบสะสม โดยไม่ต้องด่า ไม่ต้องประชด แต่ทำให้คนที่เคยเอาเปรียบคุณเริ่มสำนึกเอง นี่คือวิธีหยุดคนเอาเปรียบแบบชั้นเชิงสูงสุด และเชื่อผมเถอะครับ คุณจะได้เรียนรู้ว่าบางครั้งการนิ่งก็ส่งพลังที่สุด
วิธีที่ 1 เอาคืนด้วยการหยุดให้อย่างมีชั้นเชิง การหยุดให้แบบมีชั้นเชิง เพื่อไม่ให้ใครกล้าเอาเปรียบคุณอีก คุณผู้ฟังครับ ผมอยากชวนคุณนั่งคุยกันแบบสบายๆเรื่องหนึ่ง เรื่องที่หลายคนไม่ค่อยกล้าพูด แต่เจอกันแทบทุกคนในชีวิต คือเรื่องของการให้ ให้มากเกินไป จนวันหนึ่งเราเริ่มรู้สึกแปลกๆในใจ เหมือนมีอะไรบางอย่างไม่แฟร์แต่ก็พูดไม่ออก หลายคนที่โดนเอาเปรียบไม่ใช่คนอ่อนแอเลยนะครับ ตรงกันข้าม เขาเป็นคนที่รับผิดชอบ เป็นคนที่คนอื่นพึ่งได้ เป็นคนที่พอเห็นปัญหาแล้วอดไม่ได้ที่จะช่วย ตอนแรกทุกอย่างดูดี มีแต่คำชม มีแต่คำขอบคุณ แต่พอเวลาผ่านไปคำขอบคุณเริ่มหาย งานกลับเพิ่ม ความคาดหวังกลับสูงขึ้น โดยที่เราไม่ทันรู้ตัว ผมเคยคุยกับคนคนหนึ่ง เขาเล่าให้ฟังว่า ตอนแรกเขาแค่ช่วยเพื่อนร่วมงานจัดเอกสาร เพราะอีกฝ่ายดูยุ่งดูเหนื่อย เขาเลยคิดว่าช่วยหน่อยคงไม่เป็นไร อาทิตย์ถัดมา งานแบบเดิมกลับมาอีก คราวนี้ไม่ใช่ขอ แต่เป็นการวางเอกสารไว้บนโต๊ะ พร้อมประโยคว่า เดี๋ยวคุณจัดการเหมือนเดิมนะ คุณผู้ฟังลองฟังประโยคนี้ดีๆ มันไม่ได้ขอ มันเป็นการสั่งอย่างสุภาพ และนั่นคือสัญญาณชัดเจนมาก ว่าความมีน้ำใจของคุณกำลังเปลี่ยนสถานะจากความช่วยเหลือกลายเป็นหน้าที่ ตรงนี้แหละครับที่หลายคนพลาด เพราะเราจะเริ่มโกรธแต่ไม่กล้าพูด เริ่มอึดอัดแต่ก็ยังทำต่อ เพราะลึกๆเรากลัว กลัวเสียบรรยากาศ กลัวคนอื่นมองว่าเราเปลี่ยนไป กลัวถูกมองว่าไม่ช่วยเหลือ แต่สิ่งหนึ่งที่เราไม่ค่อยคิดคือ คนที่เอาเปรียบเรา เขาไม่เคยกลัวเสียบรรยากาศกับเราเลย การหยุดให้จึงไม่ใช่เรื่องของความใจร้าย แต่มันคือเรื่องของการตื่นรู้ ผมอยากให้คุณผู้ฟังเข้าใจอย่างหนึ่งนะครับ คนเอาเปรียบไม่หยุดเพราะคำพูดแรงๆ เขาหยุดเพราะเขาเริ่มใช้คุณไม่สะดวกเหมือนเดิม วิธีที่ฉลาดที่สุดคือ ไม่ต้องเปลี่ยนน้ำเสียง ไม่ต้องทำหน้าบึ้ง แค่เปลี่ยนจังหวะการให้ จากเดิมที่เขาพูดปุ๊บ คุณตอบปั๊บ เปลี่ยนเป็นเงียบสักนิด คิดสักหน่อย แล้วค่อยตอบ เช่น ถ้าเขาพูดว่า ช่วยจัดการตรงนี้ให้หน่อยนะ เดี๋ยวผมไม่ทัน แทนที่จะตอบทันที ลองพูดด้วยเสียงเรียบๆว่า งานนี้คุณลองจัดการเองก่อนนะครับ ถ้าติดตรงไหนค่อยมาคุยกัน ประโยคนี้ไม่มีคำว่าไม่ช่วย แต่มีคำว่าความรับผิดชอบยังเป็นของคุณ และคนเอาเปรียบจะรู้สึกทันทีว่าเกมมันเปลี่ยน บางคนจะลองอีก ลองฝากอีกครั้ง ลองดูว่าคุณจะใจอ่อนเหมือนเดิมไหม ตรงนี้สำคัญมากนะครับ ถ้าคุณหลุดกลับไปช่วยเต็มที่ เขาจะเรียนรู้ทันทีว่า แค่ลองกดดันนิดเดียว เดี๋ยวเขาก็เหมือนเดิม แต่ถ้าคุณนิ่ง สุภาพ และตอบแบบเดิมซ้ำๆ เขาจะเริ่มถอยเอง ผมเคยเห็นหลายคนกลัวว่า ถ้าหยุดช่วยคนจะเกลียดไหม ความจริงคือ คนดีจริงๆ จะเข้าใจ ส่วนคนที่หายไปจากชีวิตคุณ คือคนที่เข้ามาเพื่อใช้คุณตั้งแต่แรกอยู่แล้วครับ และนี่คือผลพลอยได้ที่คุณควรภูมิใจ การหยุดให้แบบมีชั้นเชิง ยังรวมถึงการช่วยบางส่วน แทนที่จะช่วยทั้งหมด เช่น ผมช่วยดูแนวทางให้ได้นะ แต่ลงมือทำคุณอาจต้องจัดการเอง ประโยคแบบนี้ทำให้คุณยังดูเป็นมืออาชีพ ยังดูมีน้ำใจ แต่ไม่ถูกแบกภาระทั้งก้อน คุณผู้ฟังครับ คนเอาเปรียบเก่งเรื่องหนึ่งมาก คือการอ่านใจ เขาจะรู้ทันทีว่า ใครรู้สึกผิดง่าย ใครกลัวคำว่าไม่ช่วย แต่วันที่คุณหยุดอธิบาย หยุดรู้สึกผิด และให้เท่าที่คุณเลือก เขาจะเริ่มไม่แน่ใจในคุณ และความไม่แน่ใจนี่แหละครับ คือเกราะป้องกันที่ดีที่สุด ผมอยากให้คุณจำประโยคนี้ไว้เลย ความเงียบที่มั่นคง น่ากลัวกว่าการปฏิเสธเสียงดัง เมื่อคุณหยุดให้แบบไม่ต้องประกาศ ไม่ต้องอธิบายยาว ไม่ต้องขอโทษเกินจำเป็น คุณกำลังส่งสัญญาณว่าชีวิตของคุณมีขอบเขต สุดท้ายนี้ผมอยากจะพูดกับคุณผู้ฟังตรงๆว่า ถ้าคุณเคยเป็นคนที่ให้มาตลอด การหยุดให้ในวันนี้อาจทำให้คุณรู้สึกแปลก รู้สึกผิด รู้สึกเหมือนตัวเองเปลี่ยนไป แต่จริงๆ แล้ว คุณไม่ได้เปลี่ยนไปครับ คุณแค่กลับมาเคารพตัวเอง และเมื่อคุณทำได้ ไม่ต้องห่วงครับ คนที่คิดจะเอาเปรียบคุณจะคิดหนักขึ้นทุกครั้งก่อนจะเดินเข้ามาหาคุณอีก วิธีที่ 2 เอาคืนด้วยการตั้งขอบเขตที่ไม่ต้องอธิบาย คุณผู้ฟังครับ การตั้งขอบเขตที่ไม่ต้องอธิบาย มันไม่ใช่ทักษะสำหรับคนปากกล้า แต่มันคือทักษะของคนที่ไม่อยากถูกดูดพลังชีวิตอีกต่อไป หลายคนคิดว่าการตั้งขอบเขตต้องเสียงดัง ต้องแข็ง ต้องหัก แต่ความจริงคือ ขอบเขตที่ทรงพลังที่สุด คือขอบเขตที่นิ่ง และไม่เปิดให้ต่อรอง ผมจะยกสถานการณ์ให้คุณผู้ฟังเห็นภาพนะครับ เพราะชีวิตจริงมันไม่ได้มาเป็นข้อๆ มันมาแบบเนียนๆ แล้วถ้าเราไม่รู้ทัน เราจะถอยไปอยู่ที่เดิมอีกครั้ง ลองเริ่มจากสถานการณ์ที่เจอบ่อยมาก คุณอยู่ที่ทำงาน มีเพื่อนร่วมงานคนหนึ่งที่มักจะเอางานมาให้คุณตอนท้ายวัน พร้อมประโยคคลาสสิกว่า ช่วยหน่อยนะ เร่งมาก เดี๋ยวไม่ทัน ถ้าเป็นคุณคนเดิม คุณอาจจะถามว่า งานด่วนขนาดไหน หรือทำไมไม่บอกตั้งแต่เช้า ฟังดูเหมือนตั้งคำถาม แต่จริง ๆ แล้ว คุณกำลังเปิดประตูให้เขาอธิบาย และสุดท้าย คุณก็รับงานอยู่ดี แต่ถ้าคุณตั้งขอบเขตแบบไม่อธิบาย บทสนทนาจะเปลี่ยนไปทันที เขาพูดว่า ช่วยหน่อยนะ เร่งมาก คุณตอบด้วยน้ำเสียงเรียบ ไม่มีอารมณ์ ไม่มีประชด ว่า งานนี้ผมรับเพิ่มไม่ได้ครับ จบ เงียบ ไม่ตามด้วยเหตุผล เขาจะชะงัก แล้วถามกลับแทบจะทันทีว่าทำไมล่ะ เมื่อก่อนก็ช่วยได้ ตรงนี้สำคัญมากคุณผู้ฟัง นี่คือกับดัก ถ้าคุณอธิบาย คุณแพ้ทันทีคำตอบที่ควรเป็นคือ ตอนนี้ผมตัดสินใจแบบนี้ครับ แค่นั้น ไม่ต้องยิ้ม ไม่ต้องขอโทษ ไม่ต้องอธิบาย ความเงียบหลังประโยคนี้จะทำให้เขาเริ่มรู้ว่า คุณไม่ใช่พื้นที่ต่อรองอีกต่อไป อีกสถานการณ์หนึ่งที่เจ็บลึกกว่านั้น เป็นคนใกล้ตัว อาจเป็นญาติ อาจเป็นเพื่อนสนิท ที่ชอบขอความช่วยเหลือโดยใช้ความสนิทเป็นตัวประกัน เช่น แค่นี้เอง ช่วยกันไม่ได้หรอ เรากันเองนะ ประโยคพวกนี้ไม่ได้ขอความช่วยเหลือ แต่มันกำลังกดดันให้คุณรู้สึกผิด ถ้าคุณไม่ช่วย ถ้าเป็นคุณคนเดิม คุณอาจจะอธิบายว่า ช่วงนี้เราเหนื่อย เรามีภาระ แต่คนแบบนี้จะไม่หยุดแค่นั้น เขาจะต่อว่า ทุกคนก็เหนื่อยเหมือนกัน เพราะฉะนั้นการตั้งขอบเขตที่ไม่ต้องอธิบายในสถานการณ์นี้ ควรเป็นแบบนี้ครับ เขาพูดว่า ช่วยกันไม่ได้เหรอ คุณตอบนิ่ง ๆ ว่า เรื่องนี้ผมไม่สะดวกครับ ถ้าเขาถามต่อ ไม่สะดวกยังไง คุณตอบซ้ำด้วยประโยคเดิม ผมไม่สะดวกครับ
คุณผู้ฟังรู้ไหมครับว่าการตอบซ้ำแบบนี้ไม่ใช่ความดื้อ แต่มันคือการยืนยันเส้น คนเอาเปรียบจะเริ่มรู้สึกอึดอัด เพราะเขาหาเหตุผลไปสู้ไม่ได้ และสุดท้ายเขาจะเลิกถามเรื่องนี้ไปเอง มาดูอีกสถานการณ์หนึ่ง ที่หลายคนเจ็บแต่ไม่กล้าพูด หัวหน้าโยนงานนอกขอบเขต พร้อมคำว่า ช่วยหน่อยนะ ถือว่าเรียนรู้คำว่าเรียนรู้บางครั้งไม่ได้หมายถึงการพัฒนา แต่มันคือการโยนงานโดยไม่รับผิดชอบ ถ้าคุณตอบว่าได้ครับ เดี๋ยวลองดู คุณกำลังบอกเขาทางอ้อมว่า งานนอกขอบเขตสามารถกลายเป็นงานของคุณได้ แต่ถ้าคุณตอบว่า งานนี้ไม่อยู่ในความรับผิดชอบของผมครับ ฟังดูแรงไหม ไม่เลย ฟังดูเป็นมืออาชีพด้วยซ้ำถ้าเขาถามต่อ ช่วยไม่ได้จริง ๆ หรอ คุณตอบว่า ผมรับผิดชอบเฉพาะงานในขอบเขตนี้ครับ จบ ไม่มีการเถียง ไม่มีการอธิบายชีวิต คุณผู้ฟังครับ คนที่มีอำนาจจะเคารพคนที่ชัด ไม่ใช่คนที่อ่อน และสุดท้าย สถานการณ์ที่ dark ที่สุด คือการที่คุณถูกเอาเปรียบทางอารมณ์ เช่น มีคนโทรมาระบาย โทรมาบ่น โทรมาใช้คุณเป็นที่ทิ้งอารมณ์ โดยไม่เคยถามว่าคุณพร้อมฟังไหม ถ้าเป็นคุณคนเดิม คุณอาจจะรับสายทุกครั้ง ทั้งที่ใจคุณเหนื่อยมากแล้ว แต่การตั้งขอบเขตแบบไม่อธิบาย อาจเป็นแค่การพูดว่า ตอนนี้ผมไม่พร้อมคุยครับ ถ้าเขาพูดว่า แป๊บเดียวเอง คุณตอบว่า ตอนนี้ไม่พร้อมจริง ๆ ครับ เท่านั้น ไม่ต้องเล่าว่าคุณเหนื่อยแค่ไหน ไม่ต้องอธิบายว่าคุณแย่แค่ไหน เพราะความจริงคือ คนที่เคารพคุณไม่ต้องการคำอธิบาย เขาจะหยุดทันที คนที่โกรธคือคนที่เสียประโยชน์ คุณผู้ฟังครับ ผมอยากให้คุณจำประโยคหนึ่งไว้ให้ดี ขอบเขตที่ชัดไม่ต้องการคำอธิบายยาว มันต้องการแค่ความมั่นคง วันที่คุณเริ่มพูดสั้นลง นิ่งขึ้น และไม่อธิบายเพื่อเอาใจ คุณจะสังเกตเห็นอย่างหนึ่งคือ ชีวิตคุณเงียบขึ้น ไม่ใช่เพราะคุณโดดเดี่ยว แต่เพราะคนที่เคยดูดพลังคุณ เริ่มหาที่ลงไม่ได้อีกแล้ว และนั่นแหละครับ คือสัญญาณว่าคุณกำลังเอาคืนอย่างสงบ แต่โคตรเจ็บ
วิธีที่ 3 ความนิ่งที่อ่านไม่ออก มันเอาคืนคนเอาเปรียบได้ยังไง คุณผู้ฟังครับ มีความจริงข้อหนึ่งที่คนส่วนใหญ่ไม่ค่อยอยากยอมรับ คือ คนเอาเปรียบไม่ได้เก่ง เขาแค่อ่านคนเก่ง เขารู้ว่าใครใจอ่อน ใครเกรงใจ ใครกลัวคำว่าไม่ช่วย และที่สำคัญที่สุด เขารู้ว่าคุณจะตอบยังไง ก่อนที่คุณจะตอบด้วยซ้ำเพราะคุณเคยตอบแบบเดิมมาตลอด แค่เขาเอียงหน้า ถอนหายใจ ทำเสียงเหนื่อย คุณก็พร้อมจะพูดว่า ได้ เดี๋ยวผมจัดการให้ ไม่ใช่เพราะคุณอยาก แต่เพราะคุณเคยชิน และความเคยชินนี่แหละครับ คือสนามเล่นของคนเอาเปรียบ เขาไม่ต้องกดดันแรง ไม่ต้องขู่ ไม่ต้องเสียงดัง แค่ส่งสัญญาณเดิมๆ คุณก็ขยับให้เอง เพราะฉะนั้น การเอาคืนที่ฉลาด ไม่ใช่การเปลี่ยนคำพูด แต่คือการเปลี่ยนจังหวะ จากคนที่ตอบเร็ว กลายเป็นคนที่นิ่งก่อน คุณผู้ฟังลองนึกภาพนะครับ มีคนเดินเข้ามาหาคุณ พร้อมสีหน้าแบบที่คุณคุ้นมาก สีหน้าที่บอกว่า เดี๋ยวขออะไรอีกแล้ว ถ้าเป็นเมื่อก่อน คุณอาจจะเริ่มเตรียมคำตอบไว้แล้วในหัว ทั้งที่เขายังไม่พูดจบด้วยซ้ำแต่นี่คือจุดที่คุณต้องหยุด ไม่ใช่หยุดเขา แต่หยุดตัวคุณเอง เขาพูดจบ คุณเงียบ ไม่ใช่เงียบแบบงอน ไม่ใช่เงียบแบบไม่พอใจ แต่เงียบแบบกำลังคิดจริง ๆ ความเงียบ 3-5 วินาทีในบทสนทนา มันยาวมากนะครับ โดยเฉพาะกับคนที่ชินกับการควบคุมเกม เขาจะเริ่มไม่มั่นใจ เริ่มรู้สึกว่าปกติต้องตอบแล้วนี่ แล้วคุณค่อยพูดด้วยน้ำเสียงเรียบ ไม่อ่อนไม่แข็ง ว่าขอผมดูรายละเอียดก่อนนะครับ ประโยคนี้ไม่ได้ปฏิเสธ แต่ก็ไม่ได้รับ และตรงนี้แหละครับ ที่คนเอาเปรียบเริ่มรู้สึกว่าคุณไม่อยู่ในโหมดเดิมอีกแล้ว ผมอยากให้คุณผู้ฟังเข้าใจอย่างหนึ่ง คนเอาเปรียบ เขาไม่กลัวคำว่าไม่ เท่ากับกลัวคำว่า เดี๋ยวขอคิดก่อน เพราะคำนี้ทำให้เขาอ่านคุณไม่ออก เขาไม่รู้แล้วว่าคุณจะช่วยไหม จะปฏิเสธไหม จะนิ่งต่อหรือจะพูดต่อ และความไม่แน่ใจนี่แหละครับ คือสิ่งที่ทำให้เขาระวัง ลองดูอีกสถานการณ์หนึ่งนะครับ เป็นสถานการณ์ที่เจอบ่อยมาก เขาโทรมา น้ำเสียงเร่ง พูดเร็ว เหมือนโลกกำลังจะพัง และคุณก็รู้ดีว่าเขาคาดหวังอะไรจากคุณ ถ้าเป็นคุณคนเดิม คุณอาจจะรีบตอบ รีบปลอบ รีบรับภาระ แต่ถ้าวันนี้คุณเลือกนิ่ง คุณอาจจะพูดแค่ว่า ขอผมฟังให้จบก่อนนะครับ ประโยคสั้นๆ แบบนี้ทำให้คุณกลับมาเป็นฝ่ายคุมจังหวะ คุณไม่ต้องรีบช่วย คุณไม่ต้องรีบแก้ คุณแค่ฟัง และเมื่อเขาพูดจบ แทนที่จะรับทันที คุณพูดว่า ขอเวลาคิดหน่อยครับ
คุณผู้ฟังรู้ไหมครับสำหรับคนที่ชินกับการควบคุมคนอื่น ประโยคนี้น่ากลัวมาก เพราะมันไม่มีอะไรให้เกาะ ไม่มีอารมณ์ให้เล่น ไม่มีความเกรงใจให้กด มันคือกำแพงบางๆที่โปร่งใส แต่ข้ามไม่ได้ บางคนจะพยายามเร่ง ต้องรีบตัดสินใจนะ ขอคำตอบตอนนี้เลยได้ไหม ตรงนี้สำคัญมากครับ ถ้าคุณยอม คุณจะกลับไปจุดเดิม แต่ถ้าคุณนิ่ง แล้วพูดซ้ำด้วยน้ำเสียงเดิมว่า ขอเวลาคิดก่อนนะครับ คุณไม่ได้เถียง แต่คุณกำลังยืนยันว่า ชีวิตคุณไม่ได้หมุนตามจังหวะของเขา ผมเคยเห็นคนเอาเปรียบถอยจริง ๆ เพราะแค่เจอความนิ่งแบบนี้ เขาจะเริ่มรู้สึกว่า คุณไม่ใช่คนที่เขาจะโยนอะไรมาเมื่อไหร่ก็ได้ เพราะเขาไม่รู้แล้วว่า คุณจะตอบยังไงและเมื่อไหร่ คุณผู้ฟังครับ ความนิ่งที่อ่านไม่ออก ไม่ใช่ความเฉยชา แต่มันคือการมีสติ มันคือการเอาคืนแบบไม่ต้องประกาศ ไม่ต้องเปลี่ยนบุคลิก ไม่ต้องแข็งกร้าว แค่หยุดตอบอัตโนมัติ หยุดยิ้มเพราะเกรงใจ หยุดพูดเพื่อรักษาบรรยากาศ ในราคาที่คุณต้องแบกภาระคนอื่น วันที่คุณนิ่งขึ้น ช้าลง และคิดก่อนตอบ คุณจะสังเกตเห็นอย่างหนึ่ง คนบางคนเริ่มมาหาคุณน้อยลง ไม่ใช่เพราะคุณไม่ดี แต่เพราะคุณไม่ง่าย และคนเอาเปรียบไม่ชอบของที่ไม่ง่าย ผมอยากฝากคุณผู้ฟังไว้ด้วยประโยคนี้ครับ คนที่อ่านคุณออกจะเอาเปรียบคุณได้ แต่วันที่เขาอ่านคุณไม่ออก เขาจะเริ่มระวังคุณเอง และนั่นแหละครับ คือการเอาคืนที่เงียบที่สุด แต่ทำงานได้ดีที่สุด
วิธีที่ 4 เอาคืนด้วยการเติบโตจนเขาแตะไม่ถึง คุณผู้ฟังครับ มีความจริงข้อหนึ่งที่คนเอาเปรียบไม่เคยพูดออกมาตรงๆ แต่เขากลัวมันมาก เขาไม่ได้กลัวคุณโกรธ ไม่ได้กลัวคุณด่า ไม่ได้กลัวคุณตัดความสัมพันธ์ สิ่งที่เขากลัวจริงๆ คือ วันที่คุณไม่จำเป็นต้องพึ่งเขาอีก เพราะทันทีที่คุณไม่จำเป็น อำนาจของเขาจะหายไป โดยที่เขาไม่สามารถทำอะไรได้เลย คนเอาเปรียบจำนวนมากอยู่ได้ด้วยความจำเป็นของคนอื่น เขาไม่ได้มีอำนาจเพราะเก่งกว่า แต่เพราะอีกฝ่ายยังต้องใช้เขา ยังต้องพึ่งเขา ยังกลัวเสียเขาไป และเมื่อคุณผู้ฟังเริ่มเติบโต เริ่มมีทางเลือก เริ่มยืนได้ด้วยตัวเอง เกมมันจะเปลี่ยนทันที โดยที่คุณไม่ต้องพูดอะไรเลย ผมอยากให้คุณลองนึกถึงความสัมพันธ์หนึ่ง ที่คุณรู้สึกว่าอีกฝ่ายชอบกดคุณ ชอบสั่ง ชอบทำให้คุณรู้สึกเล็ก หรือรู้สึกว่าถ้าไม่มีเขาคุณไปไม่รอด คำพูดแบบ ถ้าไม่ใช่ฉันใครจะช่วยเธอ เรื่องแบบนี้เธอทำเองไม่ไหวหรอก อย่าคิดไปไกลเดี๋ยวพลาด ฟังดูเหมือนห่วง แต่จริงๆ คือการลดคุณค่าเพื่อรักษาอำนาจ และถ้าคุณเถียง เขาก็จะยิ่งแน่น ถ้าคุณอธิบาย เขาก็จะยิ่งบีบ เพราะฉะนั้นการเอาคืนระดับนี้ไม่ต้องปะทะ ไม่ต้องพิสูจน์ ไม่ต้องประกาศว่าฉันจะเก่งให้ดู คุณแค่ เงียบ แล้วเติบโต คุณเริ่มพัฒนาทักษะโดยไม่บอกใคร เรียนรู้ในสิ่งที่ทำให้คุณไม่ต้องง้อเขาอีกต่อไป บางคนไปเรียนเพิ่ม บางคนฝึกทักษะใหม่ บางคนสร้างรายได้อีกทาง บางคนสร้างเครือข่ายของตัวเอง ไม่มีโพสต์ ไม่มีการอวด ไม่มีคำอธิบาย เพราะการเติบโตที่แท้จริงไม่ต้องการพยาน คุณผู้ฟังรู้ไหมครับ คนเอาเปรียบจะเริ่มรู้ตัวช้ามาก เพราะเขาชินกับภาพเดิมของคุณ เขาจะยังพูดแบบเดิม ยังสั่งแบบเดิม ยังประเมินคุณต่ำเหมือนเดิม จนวันหนึ่งเขาจะเริ่มสังเกตเห็นว่า คุณไม่ค่อยว่าง คุณไม่รีบตอบ คุณไม่ตื่นเต้นกับคำสั่งเขาอีกแล้ว และที่สำคัญ คุณเริ่มพูดคำว่า ผมเลือกอย่างอื่นครับ ได้อย่างสบายใจ ไม่ใช่เพราะคุณกล้า แต่เพราะคุณมีทางเลือก อำนาจต่อรองในชีวิตไม่ได้มาจากการพูดเก่ง แต่มาจากการที่คุณไม่จำเป็นต้องรับทุกอย่าง วันที่คุณไม่ต้องกลัวเสีย คุณจะไม่ถูกกด และนี่แหละครับ คือสิ่งที่ทำให้คนเอาเปรียบเริ่มกระวนกระวาย เขาจะเริ่มถามคำถามแปลกๆ ช่วงนี้ยุ่งอะไร ทำไมไม่ค่อยเหมือนเดิม ไปสนิทกับคนอื่นหรอ ไม่ใช่เพราะห่วง แต่เพราะเขาเริ่มรู้ว่า เขาควบคุมคุณไม่ได้เหมือนเดิม
ผมเคยเห็นหลายคนพยายามเอาคืนด้วยการโชว์ โชว์ว่าตัวเองเก่งขึ้น โชว์ว่ามีคนใหม่ โชว์ว่าประสบความสำเร็จ แต่การโชว์คือการบอกว่าคุณยังอยากให้เขารู้สึกอะไรบางอย่าง การเอาคืนที่เหนือชั้นกว่านั้น คือการไม่สนใจว่าเขาจะรู้สึกยังไง คุณเติบโตในโลกของคุณ มีมาตรฐานของคุณ มีจังหวะของคุณ แล้ววันหนึ่ง เขาจะรู้เองจากความเปลี่ยนแปลงเล็กๆ คุณไม่ว่างเหมือนเดิม คุณไม่รีบตอบเหมือนเดิม คุณไม่จำเป็นต้องขอคำแนะนำจากเขาอีก ความสัมพันธ์ที่เคยไม่เท่ากันจะเริ่มเอียง และคนที่เคยอยู่เหนือจะเริ่มรู้สึกไม่มั่นคง คุณผู้ฟังครับ นี่คือการเอาคืนที่ไม่มีการเผชิญหน้า ไม่มีบาดแผล ไม่มีดราม่า แต่เจ็บยาว เพราะมันทำให้เขาหมดความหมายในชีวิตคุณ และที่สำคัญที่สุด คุณไม่ได้เติบโตเพื่อเอาชนะเขา คุณเติบโตเพื่อไม่ต้องอยู่ในเกมเดียวกับเขาอีก ผมอยากฝากประโยคนึงไว้กับคุณผู้ฟัง เผื่อวันไหนคุณลังเล เผื่อวันไหนคุณเหนื่อย คนที่อยากเอาเปรียบคุณจะพยายามทำให้คุณไม่เติบโต เพราะวันที่คุณโต เขาจะไม่มีที่ยืน ถ้าวันนี้คุณกำลังเงียบ กำลังสะสม กำลังพัฒนาตัวเองแบบไม่มีใครเห็น ขอให้รู้ไว้นะครับ คุณไม่ได้ช้า คุณไม่ได้หนี คุณกำลังเดินออกไปจากพื้นที่ที่ไม่เคยยุติธรรมกับคุณเลย และนั่นแหละครับ คือการเอาคืนที่สงบ แต่เด็ดขาดที่สุด
วิธีที่ 5 เอาคืนด้วยการไม่อธิบายตัวเองอีกต่อไป ตอนนี้เรามาถึงขั้นสุดท้ายของการเอาคืน ขั้นที่ไม่ต้องปะทะ ไม่ต้องอธิบาย ไม่ต้องพิสูจน์ แต่เป็นการตัดอำนาจของคนเอาเปรียบออกจากชีวิตคุณอย่างสิ้นเชิง คุณผู้ฟังครับ ถ้ามีอย่างหนึ่งที่คนเอาเปรียบเสพติดมากที่สุด ไม่ใช่ความช่วยเหลือของคุณ แต่คือคำอธิบายของคุณ เขาเสพการที่คุณอธิบายว่าทำไมคุณถึงทำแบบนี้ ว่าคุณคิดอะไร ว่าคุณรู้สึกยังไง ว่าคุณไม่ได้ตั้งใจให้ใครเดือดร้อน เพราะทุกครั้งที่คุณอธิบาย คุณกำลังส่งข้อความบางอย่างไปหาเขาโดยไม่รู้ตัว ข้อความนั้นคือ คุณยังมีสิทธิ์ตัดสินฉัน และนั่นแหละครับ คืออำนาจที่คนเอาเปรียบใช้คุณมาตลอด ลองคิดย้อนกลับไปดูนะครับคุณผู้ฟัง กี่ครั้งแล้วที่คุณอธิบายจนเหนื่อย แต่สถานการณ์ไม่เคยดีขึ้น คุณอธิบายว่าคุณไม่ได้ว่าง เขาบอกว่า ทุกคนก็ยุ่ง คุณอธิบายว่าคุณลำบาก เขาบอกว่า ก็อดทนหน่อย คุณอธิบายว่าคุณรู้สึกไม่โอเค เขาบอกว่า คิดมากไปเอง คุณสังเกตไหม ไม่ว่าคุณจะอธิบายดีแค่ไหน ปลายทางมันคือ คุณต้องเป็นฝ่ายยอมอยู่ดี เพราะความจริงที่เจ็บ แต่ต้องยอมรับคือ คนที่ตั้งใจเอาเปรียบคุณ เขาเข้าใจทุกอย่างดีอยู่แล้ว เขาไม่ได้สับสน เขาไม่ได้ไม่เข้าใจ เขาแค่ไม่แคร์ และการที่คุณอธิบายซ้ำๆ คือการหวังว่า วันหนึ่งเขาจะมีใจ วันหนึ่งเขาจะเห็นคุณค่า วันหนึ่งเขาจะหยุด ซึ่งวันนั้นไม่เคยมาถึง การเอาคืนขั้นสูงจึงไม่ใช่การพูดให้เก่งขึ้น แต่คือ การหยุดพูดในจุดที่ไม่จำเป็น หยุดอธิบาย หยุดพิสูจน์ หยุดแก้ตัว เล่าเรื่องชีวิตให้คนที่ไม่เคยเคารพชีวิตคุณฟัง ลองนึกถึงสถานการณ์หนึ่งนะครับ สถานการณ์ที่คุณน่าจะเคยเจอ คุณตัดสินใจไม่ช่วย ไม่รับงาน ไม่ไปตามที่เขาต้องการ เขามองคุณแล้วพูดว่าทำไมช่วงนี้คุณเปลี่ยนไป ถ้าเป็นคุณคนเดิม คุณอาจจะรีบอธิบายว่า ไม่ได้เปลี่ยนหรอก แค่ช่วงนี้เหนื่อย ไม่ได้ไม่อยากช่วยนะ แค่ไม่ไหวจริง ๆ แต่ถ้าวันนี้คุณเลือกเอาคืนในระดับนี้คำตอบของคุณจะสั้นมากและนิ่งมาก คุณพูดแค่ว่า ผมเลือกแบบนี้ครับ จบ ไม่มีต่อ ไม่มีเพราะอะไร ไม่มีความรู้สึก ไม่มีคำขอโทษ ประโยคนี้ไม่ได้ก้าวร้าว ไม่ได้ดูร้าย แต่โคตรเด็ดขาด เพราะมันตัดวงจรทั้งหมด วงจรของการซัก การกด การทำให้คุณรู้สึกผิด เขาจะงง เขาจะเงียบ เขาจะอึดอัด เพราะเป็นครั้งแรกที่เขาเข้าไม่ถึงเหตุผลในชีวิตคุณ
และคุณผู้ฟังครับ ตรงนี้แหละคือจุดที่หลายคนใจไม่ถึง ไม่ใช่เพราะกลัวเขา แต่เพราะเราถูกสอนมาให้เป็นคนอธิบายเก่ง เป็นคนเข้าใจคนอื่น เป็นคนไม่ทำให้ใครไม่สบายใจ แต่ไม่เคยมีใครสอนเราว่า คุณไม่จำเป็นต้องอธิบายตัวเอง ให้คนที่ไม่เคยฟังคุณจริง ๆ การไม่อธิบายไม่ใช่การหยิ่ง ไม่ใช่การเย็นชา แต่มันคือการประกาศอย่างสงบว่า ชีวิตคุณไม่ใช่ศาลและเขาไม่ใช่ผู้พิพากษา ลองดูอีกสถานการณ์หนึ่งครับ ที่ dark กว่านั้น มีคนพูดลับหลังคุณ บิดเรื่องทำให้คุณดูเป็นคนไม่ดี แล้วมีคนมาถามคุณตรงๆว่า จริงไหมที่เขาพูดกันแบบนั้น ถ้าเป็นเมื่อก่อน คุณอาจจะรีบแก้ตัว รีบอธิบาย รีบกลัวคนเข้าใจผิด แต่การเอาคืนขั้นนี้ คุณอาจแค่ตอบว่า ผมไม่ขออธิบายเรื่องนี้ครับ แค่นั้น คุณไม่ได้ยอมรับ แต่คุณก็ไม่วิ่งไล่ตามคำตัดสินของใคร เพราะคุณเข้าใจแล้วว่า คนที่อยากเข้าใจคุณไม่ต้องการคำอธิบายยาว และคนที่ตั้งใจจะไม่เข้าใจ อธิบายไปก็เท่านั้น คุณผู้ฟังครับ นี่คือจุดที่อิสระทางใจเริ่มต้นจริง ๆ วันที่คุณไม่ต้องอธิบายเพื่อให้ใครพอใจ วันที่คุณไม่ต้องพิสูจน์ว่าคุณเป็นคนดี วันที่คุณไม่ต้องแบกความเข้าใจผิดของคนที่ไม่เคยยืนข้างคุณ วันนั้นคนเอาเปรียบจะเริ่มทำอะไรคุณไม่ได้เลย เพราะเขาไม่มีข้อมูล ไม่มีปุ่ม ไม่มีจุดกด เขาเคยใช้ความรู้สึกผิดของคุณเป็นอาวุธ แต่วันนี้คุณไม่ส่งอาวุธให้เขาอีกแล้ว ผมอยากฝากประโยคหนึ่งไว้กับคุณผู้ฟัง เป็นประโยคปิดซีรีส์นี้เลยก็ได้ วันที่คุณหยุดอธิบาย ไม่ใช่วันที่คุณแพ้ แต่คือวันที่คุณไม่เล่นเกมอีกต่อไป การเอาคืนที่แท้จริง ไม่ใช่การทำให้เขาเจ็บ แต่คือการทำให้เขาไม่มีบทบาทในชีวิตคุณอีก และทั้งหมดนี้ไม่ต้องเสียงดัง ไม่ต้องประกาศ ไม่ต้องมีใครแพ้หรือชนะ มีแค่คุณที่กลับมาเป็นเจ้าของเหตุผล การตัดสินใจ และชีวิตของตัวเอง ถ้าคุณผู้ฟังฟังมาถึงตรงนี้ ผมอยากบอกว่าคุณไม่ได้อ่อน คุณแค่เคยให้โอกาสคนผิด และวันนี้คุณแค่หยุดให้ แค่นั้นพอครับ
คุณผู้ฟังครับ การเอาคืนที่ฉลาดที่สุด ไม่ใช่การทำให้เขาเจ็บทันที แต่คือการทำให้เขาใช้คุณไม่ได้อีกตลอดไป คนที่เคยเอาเปรียบคุณไม่ได้แพ้เพราะคุณด่าเขา แต่แพ้เพราะคุณไม่เหมือนเดิมอีกแล้ว ถ้าคุณชอบเนื้อหาแนวนี้ นิ่ง ลึก และใช้ได้จริงในชีวิต กดติดตามช่อง Podcast นี้ไว้ครับ แล้วคุณผู้ฟังจะไม่พลาดเนื้อหาดีๆ